กอง ใช่ของที่เอาไป craft กำไรอันใหม่ปะ 23M นะ ผม drop ของ 20M แล้วโดยที่ผมไม่รู้ตัวเลยว่า drop ของแพงมา
จุนบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
มาเพื่อนๆผมจะพาไปดูที่เก็บเลเวลของเลเวล139แบบที่ไม่อยากลงแจเขียวก็คือจะพาไปดู135เขียวนะครับซึ่งดันเนี้ยแม่งนานด้วย <laughs> ตีบอสนานนานแต่ว่าใบดันผมไม่มีเอ้ยเพื่อนๆมือใหม่รับใบดันฟรีได้นะครับวันละ1ชนิดนะครับที่O'Connor Instructor นะครับรับใบดันได้ฟรีนะเนี่ย for Dungeon Challenger นะครับ quest นี้นะครับแล้วก็จะให้เลือกเนี่ยเห็นปะ ดันแมลงดันเข็มทิศ ดันส้มดันเขียวนะครับแล้วก็เนี่ยดัน ไลแคนดัน หูมังกรนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็น135เขียวไปลงให้ดูนะเดี๋ยวจะพาไปดูที่เก็บเลเวลนะครับแต่ว่ากุญแจนี้มันไม่ได้อยู่ถาวรเด้อมันหมดเวลา24ชั่วโมงเด้อคือได้มาแล้วถ้าไม่ลงหายนะก็ต้องรีบลงนะครับเข้าดันเลยแล้วกันเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยววันนี้ไม่ได้เข้าแน่มาเข้าเรื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวล135ขึ้นไปหรือว่า139ที่ตันใน patch ที่แล้วแต่ไม่อยากลงแจเขียวเพราะว่าแจเขียวเนี่ยอันดับแรกแพงอันดับ2ต้องของถึงพอสมควรถึงจะจบ wave 3อันดับ3วินักธนู Force Blade ลำบาก <laughs> ใช้คำว่าลำบาก ผมก็จะแนะนำดัน135เขียวเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆเก็บเลเวลนะครับอันดับแรกกดคูณพันก่อนถ้าอยากจะเข้าไปเก็บเลเวลนะกดคูณพันก่อนนะครับดีที่สุดนะครับไปลุย ลงเลยมีเวลาให้1ชั่วโมง20นาทีนะครับก็ ผมก็ขออนุญาตเปิด auto เลยแล้วกัน เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่ามันจะมี quest ประหลาดหรือว่ามีเทคนิค quest เก็บของอะไรตรงไหนยังไงบ้างอันนี้ยังไม่ทราบเพราะยังไม่ได้ไปดูนะเพื่อนๆถ้าตรงไหนแนะนำได้แนะนำด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูที่เก็บเลเวลนะครับก็ auto นะวิ่งเข้ามาด้านในอ้าวนี่ผมมี quest มอน โอเค quest 10ตัวจบพอดีนะครับ ไอ้พวกนี้มี quest หรือเปล่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมันมี mechanic ในการเล่นนิดนึงนะให้เพื่อนๆดูนะว่ามันจะมี ไอ้อ้วนซ้าย กับไอ้อ้วนขวานะครับคือตรงนี้เนี่ย mechanic วิธีการผ่านก็คือต้องฆ่ามันให้ตายพร้อมกันแล้วรีบวิ่งมา คุยประตูตรงนี้นะรีบวิ่งใช้คำว่ารีบเลยนะรีบวิ่งมาคุยประตูนะคือมันไม่สามารถลากมาฆ่าพร้อมกันได้มันทำยากมากผมพยายามลากมันมาฆ่าพร้อมกันมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือตีซ้าย แล้วก็ตีขวานะครับมีเทคนิคอย่างเดียวก็คือ ตีซ้ายให้เลือดลดพอสมควรแล้วก็สลับไปตีตัวขวาให้ตายแล้วค่อยกลับมาตีซ้ายอย่างรวดเร็วเนี่ยผมจะทำให้ดูว่าเนี่ยผมตีตัวนู้นแล้วนะอ่ะ ซ้ายเกือบตายนะซ้ายเกือบตายผมสลับมาขวาขวาก็คือเอาให้ตายเลยนะครับ ขวาเอาให้ตายเลยนะ มังเนี่ยตายแล้วก็สลับมาซ้าย ถ้าเพื่อนๆฆ่ามันไม่พร้อมกันเนี่ยมันจะเกิดใหม่เว้ยมันจะเกิดเรื่อยๆมันจะเกิดตายวนเวียนเนี่ยอันนี้ก็คือการผ่านถ้าเพื่อนๆไม่ฆ่ามันให้ตายพร้อมกันแล้ววิ่งมาคุยกับประตูมันจะเกิดใหม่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 อยู่นั่นแหละแล้วเพื่อนๆก็จะไปไหนไม่ได้ก็จะต้องมีชีวิตเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน dungeon ไปชั่วกาลปวสานนะครับก็ ถือเป็นเทคนิค ตีฝั่งหนึ่งให้เลือดมันน้อยๆแล้วก็ไปฆ่าอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กลับมาตีอีกฝั่งหนึ่งให้มันตายแล้วรีบ dash เข้าประตูอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะครับแล้วก็ฆ่าไอ้บอสตัวแรกมาคุชะ นี่นะ เฮ้ยมันมีอะไรให้คุยด้วย อ๋อมาคุชะต้องโดนฆ่าก่อนมาดิ ผมฆ่าครั้งก่อนฆ่านานมาก ฆ่านานมากจริงๆ โอเค เฮ้ยมี quest ย่อยว่ะอ้าว มี quest ย่อยว่ะ มี quest ย่อยว่ะ quest หลักมันคือ Fact and Truth ตอนนี้ผมเจอ quest ย่อยอ่ะ quest ลับอันนี้ผมไม่รู้นะจริงๆอันนี้ไม่รู้เรื่องจริงๆ ไอ้พวกประตูพวกนี้นะเพื่อนๆหยวนเนี่ยช่วยตีประตูดีมากเพราะเราจะตีประตูเข้าเบาโอเคนะครับมาถึงตรงนี้นะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยหลังจากที่ฆ่าไอ้อ้วนนะครับอ้าวลืมมองไม่เห็น ตรงนี้แหละเป็นที่ที่ผมแนะนำว่าจะสามารถเก็บเลเวลได้นะครับอันดับแรกเลยวิธีการเก็บเลเวลที่นี่นะปิดหยวนก่อน เพราะว่า mechanic เลเวลการได้ค่าประสบการณ์ของเกมนี้เนี่ยก็คือต้องให้ตัวละครเราอะทำความเสียหายกับ monster เยอะๆมากๆยิ่งประสบการณ์จะได้มากขึ้นและถ้าหยวนเนี่ยมันตีประสบการณ์มันไม่ได้แชร์เข้าตัวเราเพราะฉะนั้นปิดหยวนก่อนนะครับวิธีการเริ่มนะครับก็อันดับแรกเปิดเสาซ้ายปรับ อันดับ2เปิดเสาขวาปรับจากนั้น ตีได้เลยครับอันนี้คือสมมุติว่ากดคูณพันมาแล้วนะ โอเคพอหมดชุดแรกใช่ป่ะ จริงๆอ่ะก็คือต้องส่ง quest ใช่ป่ะแต่ว่าเราไม่ต้องส่งเรากดอีก ได้นะครับก็อยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆ เก็บเลเวลได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าจะจบดันนะผมแนะนำถ้ามาคนเดียวอ่ะ ให้เผื่อเวลา dungeon สัก คือตอนนี้มันเหลือชั่วโมง13นาทีใช่ป่ะผมแนะนำให้เผื่อสักประมาณ45นาทีหรือครึ่งชั่วโมงไม่ควรน้อยกว่านี้เพราะผมคิดว่าเพื่อนๆจะตีไม่ตายนะครับเพราะผมคิดว่าเพื่อนๆจะจบดันไม่ได้ โอเคอันนี้คือจะผ่านเลย แล้วก็มันคงมี quest ย่อยอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้อะ แต่ว่าผมยังไม่รู้เรื่องอะตอนเนี้ยอ่ะฆ่ามอนตาม quest บอก ชุดเช่าบวก15อยู่แล้วมันออฟมันไม่โดนใจตอนเนี้ย ผมอยากได้หัวคีดาล้วนมาก พี่ลงดันลูกส้มทำไงไม่ให้มัน warp ไป warp มาบอสตัวแรกใช่ไหมครับต้องฆ่ามันไวๆนะครับ ไม่เจ็บ บีทีหมด2อไม่ตายแม่ง มีหีบหรือเปล่าตัวเนี้ย ไม่มีหีบหรอปะ อ๋ออยู่ข้างบนลืมหีบอยู่ข้างบนคราวก่อนผมมาผมก็จำได้ว่าแม่งทำไมข้ามบอสไม่มีหีบ เฮ้ยอ๋อไม่ต้องตี มีใครให้คุยไปตรงเนี้ย นั่นไงว่าแล้วกับลืม เนี่ยหยวนตีประตูโคตรดีอะ ตับที12,000หายอะเราตีประตูเบาเบา เฮ้ยอ้าวแล้วทำไมออกไปข้างนอกอีกอะ แล้วประตูเกิดใหม่ด้วยนะเสียเวลามาก เราใช้เทเบอรี่ดอกแบบไหนมิวแทนเลยครับมิวแทนยุงเลย อ้าวแล้วก็เมื่อกี้กลับไปตีข้างหลังทำไมให้เสียเวลาเล่นวะ คานิบาลลีฟ10ตัว ไอตัวนี้ตีค่อนข้างง่ายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาเกม hitbox เหรอ hitbox มันกว้างมากอ่ะแล้ว skill หมู่มันโดนง่ายมากไอตัวนี้ ใช้ skill CC บ่อยๆ skill ทำ damage อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฟอสเบตมันไม่ใช่สายลงดันนะครับเป็นสาย debuff มันเป็นสายป่วน อ๋อตัวนี้ให้ฆ่าโอ้ในนี้ฆ่านานมาก ต้องฆ่าให้หมดอ่ะผมปล่อย auto แล้วกันอ่านแชทแล้วกันแม่งนาน ในนี้ต้องฆ่าให้หมดใช่ป่ะผมจะได้ว่าเราอ๋อนี่ฆ่าบอสแล้วนี่ มี quest หรือเปล่าพวกนี้ ขอฆ่าดูก่อนบางทีผมไม่ได้เอา quest ขึ้นมาแล้วแบบไม่ได้เอา quest ขึ้นมาทางขวาเนี่ยทางซ้ายเนี่ยไม่ใช่ทางขวาแล้วมันไม่มีสัญลักษณ์บนหัว ผมก็จะจำไม่ได้ว่า ตัวไหนมี quest มีอะไรบ้างก็ต้องลองฆ่าดู ยุงตัวไหนล่ะครับ Mutant Forest ครับผมลง135ส้มบอสแรกตีเกือบ20นาทีอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูมี เมื่อกี้เพื่อนๆพิมพ์มาจุดยืนอะไรบันไดนะ ดันส้มบอสแรกยืนตีมุมขวาล่างอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ยังไม่เคยเหมือนกันเพราะว่าผมเปิด BT เปิดหน้าแดง ฟาดเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วไม่เสียเวลา มีเทคนิคอะไรบ้างฆ่าเซน่าผมเปิดแล้วหวดอย่างเดียวอะ ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าเมื่อกี้มีบอส2ตัวคราวที่ก่อนที่ผมลงมาผมก็ผ่านยาว แต่เกรดผมหมดแล้วเนี่ย ชีวิตผมจะอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย ปล่อยออโต้ไปแล้วกันเกรดหมด แม่ง drop แต่เพชรแดงไอ้บ้า เดี๋ยว ขอสัก2เกตได้ไหม ผมมียาขวดใหญ่ ตรงนี้ต้องขอสัก2เกต เราต้องตีลูกมันไหมอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว ตอนนั้นผมเปิด แล้วก็ปล่อย auto เปิด BT3 แล้วก็ปล่อย auto ไม่ได้สนใจมันเลยฆ่าบอสตายไปตอนไหนก็ไม่รู้ แต่รู้ว่านานมาก แล้วมันจะมีบอสยิบยิบย่อยๆออกมาเยอะๆ กอง ใช่ของที่เอาไปคราฟกำไรอันใหม่ปะ ใช้กี่อันอ่ะ ก็คือต้องใช้ ย่อยกำไรเขียว3อัน แล้วก็ใช้เศษเนี้ย1อัน คราฟได้โอ้โหแต่ โทเค็น25 250 บาทอ่ะ250 บาทอ่ะอยากดูปะ อยากดูปะแบบอยากดูแบบวันนี้เลยปะ อยากให้คราฟไอ้กำไรอันเนี้ยให้ดูวันนี้เลยไหม อันละกี่บาทเดี๋ยวผมดูราคาก่อนว่าแพงเปล่า20 ล้านเลยนะ 23M นะ กำไรสุ่มเจาะเกราะ เดี๋ยว ผม drop ของ 20M แล้วโดยที่ผมไม่รู้ตัวเลยว่า drop ของแพงมาเหรอ